แล้วอะไรที่แบบช็อก
ก็คือ อะไรที่ช็อก
ที่รู้สึกว่าเออไม่เกิดมาไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
ไม่เคยเห็นแบบนี้ก็อย่างคนในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีบางคนที่ไม่มีใครรู้ในชีวิตเรา
มีบางคนที่อยู่ในชีวิตเรา
ที่
และเป็นความลับ
ใช่
อ่ะ
ก็คือไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้เลยจริงๆแบบมีแค่เรากับเขา
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบเป็นเรื่องที่แบบคุยกันปรึกษากันหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็มีรู้เขาก็ก็คือขึ้นชื่อเลยรู้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีเรื่องงานที่ผ่านมาที่แบบก็รู้ว่าเราเคยแบบ อ่าได้เล่นอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขึ้นมาเลยว่าแบบว่า ว่าเราเล่นได้ไง เพราะบางคนก็ยังไม่รู้เลย ว่าเราเล่นใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ขนาดออกทีวีนะคะ ใช่ มันก็ยังแบบไม่รู้แล้วมันอยู่ที่ประเทศไทยอะค่ะ มันมันไม่มีทางได้รู้ได้เลย ใช่
ขนาดเขาบล็อกระบบบล็อกสัญญาณเนาะ
ใช่ไม่ไม่มีทางรู้ขนาดคืออยู่ที่นี่ใช่ไหมคะอยู่พม่าคือ มันเข้าเข้า Google นี่มันไม่ขึ้นอะไรเกี่ยวกับประเทศอื่นเลย คือมันก็ขึ้นแบบเป็นโดยรวมแค่นั้นนะคะใช่
ครั้งแรก
ครั้งแรก
เกิดมา
ไม่ ไม่เคยเลย
เออ
ก็คือปกติเป็นคนไม่ได้ได้ดูอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ แต่พอมาดูเป็นครั้งแรกก็ ก็กลัวก่อนที่จะดูอะค่ะ กลัว แต่ตอนนี้คือแบบรู้สึก happy happy เพราะว่ามันมันมันเป็นอะไรที่แบบ ที่เราเหมือนคาดหวังไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ก็จะดีหลังจากนี้อะค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดู เพราะว่าเหมือนมีเวลามาบอกเลยค่ะ ว่าแบบว่าอีกกี่เดือนกี่เดือนอย่างเงี้ยค่ะ เราถึงจะได้ผลลัพธ์นั้น เราถึงจะได้ในในสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือฝากถึงคนที่อยากจะมาต้องมานะมันมันเป็นอะไรที่เราจะได้รู้ได้ plan ชีวิตของเราว่า เราควรจะไปทิศทางไหน แล้วควรจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วโอลิฟจะมีแฟนไหมอ่ะขึ้นไหม
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
<laughs> อยู่กับพี่ต่อไป
ใช่อยู่กับพี่ผิงต่อไปยาวๆค่ะ
ไปด้วยกันก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ